สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับโอ้38น้อง38โอ้ หนืดหนืดจัดให้ครับ โอ้ แรงบนบ่อจริงครับ36น้อง36กับ38โอ้หล่อครับเดก้าคันนี้ จัดจ้านครับ ผ่านครับ โอ้38พี่น้อง วิเตอร์500 38พี่น้อง ว่า ผ่านครับ เอา ยังมีฟุโซ ฟุโซไฟเตอร์พี่น้อง หรือตระกูลมิซูครับ น่าจะ26ครับ ผ่านครับS700 มาแล้วพี่น้อง38โอ้ อีซูซุเดก้าน้อง36 36มาแล้วครับ โอ้ โอ้เสียงนี่เพราะเอ้า ซีรีส์500ครับ38พี่น้อง ผ่านครับ วิกเตอร์500 38พี่น้อง โอ้แรงคันนี้ เอ้า ฟุโซไฟเตอร์26ครับ 6 สปีด เอ้ย 26 เอา มาแล้วครับ วิกเตอร์ 500 แล้วก็ซีรีส์ 5 โอ้ ฮีโน่เต็มบ่อเลย หล่อครับ นี่หล่อครับ 38 พี่น้อง โอ้ ซีรีส์ 5 ซีรีส์ 5 คันนี้ก็น่าจะ 38 เหมือนกันพี่น้อง 38 ก็ 2P เอ้า อ๋อ วิกเตอร์ 500 พี่น้องไม่ยอมครับ รอ เอ้า ผ่านครับ หนุ่มตีจอดครับ ซานี่ SY 215C พักเที่ยง น้องพักเที่ยง ตัวนี้เป็นรุ่น 9 ครับนะ รุ่น 9 ตัวนี้ใช้มิตซู 6D34 6 สูบนะ ถ้าเป็นรุ่น 10 ก็จะใช้ 4M50 ครับ ก็ยังหล่ออยู่ครับ หล่อเหลาเอาการทีเดียวสำหรับ SY 215C 215C ครับ รุ่น 9 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ